Three, two, one, let's go.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง สิ่งที่ให้แสงสว่างค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสิ่งต่างๆที่ให้แสงสว่างกับเรามีอะไรกันบ้างคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันค่ะ สิ่งแรกที่ให้แสงสว่างนั้นนะคะก็คือ ไฟฉายค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นเทียนค่ะเด็กๆ เทียนนั้นก็ให้แสงสว่างได้เหมือนกันนะคะ ในเวลากลางคืนค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหลอดไฟนะคะเด็กๆ เมื่อเราอยู่ในที่มืดนะคะ หลอดไฟก็จะช่วยให้แสงสว่างได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตะเกียงนะคะ ตะเกียงนั้นก็จะช่วยให้แสงสว่างได้ในเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ เมื่อเวลาเด็กๆใช้เทียนไฟฉายนะคะ ที่ให้แสงสว่างกับเรานะคะ เด็กๆก็ต้องควรใช้อย่างถูกวิธีนะคะ และก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ควรนำมาเล่น เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ใบงานของคุณครูในวันนี้ก็คือ คุณครูจะให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่ให้แสงสว่างกับเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะก็จะเป็นไฟฉายค่ะเด็กๆ ไฟฉายนั้นให้แสงสว่างกับเราไหมคะ ไฟฉายนั้นนะคะ ให้แสงสว่างกับเรา ดังนั้นเราก็ต้องวงกลมไฟฉายค่ะเด็กๆ วงกลมเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเทียนนะคะ เทียนให้แสงสว่างกับเราไหมคะเด็กๆ เทียนนั้นก็ให้แสงสว่างกับเราในเวลากลางคืนนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องวงกลมภาพเทียนค่ะ ต่อมานะคะ เป็นร่มค่ะเด็กๆ เด็กๆดูสิคะว่าร่มนั้นใช้ไว้ทำอะไรคะ ให้แสงสว่างกับเราไหมเอ่ย ร่มนั้นไม่ใช่ให้แสงสว่างกับเรานะคะเด็กๆ ดังนั้นนะคะเราก็ไม่ต้องวงกลมค่ะ ร่มนั้นนะคะเราเอาไว้กันฝนนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหมวกค่ะเด็กๆ เด็กๆคะหมวกนั้นให้แสงสว่างกับเราไหมคะ หมวกนั้นก็ไม่ได้ให้แสงสว่างกับเรานะคะเด็กๆ หมวกนั้นมีไว้ใส่หัวนะคะ ไว้สำหรับบังแดดให้เรานะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องวงกลมหมวกค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหลอดไฟค่ะเด็กๆ หลอดไฟนั้นให้แสงสว่างกับเราไหมคะ หลอดไฟนั้นนะคะ ให้แสงสว่างกับเราค่ะเด็กๆ ดังนั้นเราก็ต้องวงกลมหลอดไฟค่ะ ต่อมานะคะ ภาพสุดท้ายค่ะเด็กๆ ก็จะเป็นแว่นตาค่ะ เด็กๆ ดูสิคะว่าแว่นตานั้นให้แสงสว่างกับเราในเวลากลางคืนหรือเปล่าคะ แว่นตานั้นไม่ได้ให้แสงสว่างกับเราในเวลากลางคืนนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องวงกลมแว่นตานะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำใบงานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ